ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
วันที่2ของการขุดบ่อนะครับ วันนี้ เสี่ยภูไม่อยู่นะครับ เสี่ยภูติดภารกิจ ต้องให้ทีมงานเสี่ยภูมาลุยนะครับ พี่โบกับป้านะครับ
สู้
ได้30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ไม่ได้สองคนนี้รับรองเสียภูไม่เสร็จอะเสียภูเสร็จ
เสี่ยภูหนีไปแล้ว
เด็กมันทำก็รู้เรื่องหรอกมันไม่รู้มันจะไปแบบไหนเอา
เสี่ยภูมานะครับ เสี่ยภูมาลงงานแล้วนะครับ มาแล้ว
ออกงานแล้ว ออกบัตรแล้ว
วันที่2นะครับ ซุ้มก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ซุ้มก็ทาสีแล้วนะครับ หลังคาซุ้มก็มีแล้วนะครับ
นั่นก็ต้องอย่างนั้นเดินย่ำขึ้นไปเลยเออมาเสือนะคะ
บ่อปลาดุก1,000ตัวเราก็ใกล้แล้วนะครับ ใช้แรงงานคนแก่นะครับ
แหมพูดซะไม่น่าทำเลยวะ
สาวครับสาวไม่ใช่คนแก่ครับ สาวใหญ่
สาวเหลือน้อย
<laughs> ขุดมาถึงวันที่3แล้วนะครับ ตอนนี้ ได้ลงไปถึง 50% แล้วนะครับ บ่อปลาดุก1,000ตัวนะครับ นี้โครงการขยายเพิ่มนะครับ จากแค่บ่อปลาดุก100ตัวไอ้1,000ตัวนะครับ ตอนนี้จะเริ่มสนาม หญ้าเทียมสนามหญ้าจริงนะครับ เพิ่มเติมอีกนะครับกำลังทำลายกองดินนะครับ เดี๋ยวจะปูหญ้าตรงนี้นะครับ บ่อปลาดุก1,000ตัวเราก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ เสียภูมานะครับ วันนี้ วันที่3แล้วนะครับ ของการขุด ใกล้จะหมดแรงแล้วนะครับ
คนจะหมดแรงแล้วครับ
ดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวปรับพื้นที่นะครับ จะปูหญ้านะครับ ตรงนี้ ปูหญ้าแล้วก็จะทำรั้วเล็กๆนะครับ
เขาพูดดิ
วันนี้วันที่4นะครับ ของการทำบ่อปลาดุก1,000ตัวนะครับ วันนี้เริ่ม เทปูนฉาบปูนนะครับ เพื่อให้ขังน้ำนะครับ ถ่ายภายรอบภาย รอบบ่อให้ดูนะครับ
ยังไม่สำเร็จค่ะ
ตอนนี้นะครับบ่อปลาดุก1,000ตัว ไปถึง 80% แล้วนะครับ เหลือเทพื้นนะครับกำลังผสมปูนกันต่อนะครับ ด้านนี้ก็เกลี่ยพื้นที่ไว้ปูหญ้านะครับ ด้านในก็จะเป็นสวนพืชผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้ยังรกอยู่นะครับกำลังเคลียร์ริ่งพื้นที่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกหญ้ากันเสร็จแล้วนะครับ เหลือรดน้ำให้ชุ่มนะครับ สระก็เสร็จแล้วนะครับ สวนหย่อมเล็กๆแล้วนะครับผม
ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม